ทัศนียภาพอันงดงามตื่นตาตื่นใจของกังหันลมแหล่งพลังงานสะอาดตัดกับเนินเขาเขียวขจีเชิญชวนให้ทุกคนมาชื่นชมว่าแต่ว่าแถวนี้เขาปลูกข้าวกันด้วยพื้นที่แบบนี้เขาปลูกข้าวอะไรกันนะ
ครับนี่ก็เป็นข้าวหอมดงอัตลักษณ์พื้นถิ่นของอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิครับ ข้าวหอมดงนี่ก็เขาก็จะมีกลิ่นมีเอกลักษณ์ของเขาเป็นพิเศษนะครับเหมือนกับซึมซับเรื่องอากาศเรื่องความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเป็นพันธุ์ข้าวที่มาตั้งแต่บรรพบุรุษครับสมัยปู่ย่าตายายเรานี่ก็จะทำเป็นข้าวหยอด
อันแน่อำเภอซับใหญ่เนี่ยไม่ธรรมดา นอกจากวิวสวยอากาศดีแล้ว ยังเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวหอมดง อืม ชื่อดีซะด้วย
แต่ก่อนเป็นหยังค่อยเขาตั้งชื่อข้าวหอมดงเพราะคนดงเขาเอามาปลูกเขาก็คนดงเขามาปลูกเขาก็เลยว่าข้าวหอมดงข้าวหอมดงก็เลยก็เลยถือหอมดงมาแต่นั้น ตอนเอามาหุงมากินนี่ก็รสชาติมันก็ นุ่มนุ่มแล้วก็หอมจงไว้เป็นข้าวเก่า เขาเก็บเกี่ยวปีนี้กินบ่เบิดเนาะปีหน้าก็ไปสีมันหุงอีกมันก็ยังหอมอยู่คือเก่ายังหอมยังนุ่มอยู่คือเก่า
ยังหอมยังนุ่มอยู่คือเก่า
โอ้โห ทั้งนุ่มทั้งหอมข้ามเดือนข้ามปีแบบนี้ จึงเป็นข้าวพันธุ์ดีด้วยภูมิประเทศภูมิอากาศ และธาตุอาหารในดินที่ทำให้ข้าวหอมดง เป็นข้าวที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น แถมยังปลูกง่าย โตไว ใช้น้ำน้อย ได้ผลผลิตดี ทนโรค ทนแมลง
ธรรมชาติล้วนๆก็ได้กินปุ๋ยเป็นอาหารของพืชก็บ่ต้องใส่บ่มีสารเคมีบ่ต้องไปใส่ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมงหยังบ่มี นาเขาอยู่ในร่องหุบเขาแต่ว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลเตลิดไหลเตลิดมันจะบ่ขังอันนี้คือผลดีของข้าวหอมดงเขาบ่มักน้ำขังอยู่แล้ว
เอาล่ะครับ อย่ามัวรอช้า ถ้าอยากสัมผัสอากาศดีๆ ชมทุ่งกังหันลม ชิมข้าวหอมดง ก็ไปที่บ้านบุฉนวน อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิกันเลยครับ หรือถ้ายังไม่มีโอกาสไป ก็เชิญอุดหนุนข้าวหอมดง หอมทะลุจอทะลุใจกันได้เลยนะครับ
หอมหอมข้าวหอมดงบ้านบุชนวนจ้า